เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ และในวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ตี้เม็ดส้มกันนะครับ และตี้เม็ดส้มในวันนี้เป็น combo สี่ไถนะทุกคน ได้แก่เทน ยิปเน็ต แรด แล้วก็ซูเปอร์แมนนะครับ และอีกคนนึงก็จะเป็นผมนะครับ ผมเนี่ยจะเล่นเป็นอาญานะครับนะเราจะไปแบบเกาะติดเม็ดส้มกันนะครับว่า combo สี่ไถเนี่ยมันจะเกรียนสักแค่ไหนนะทุกคนเอาล่ะวันนี้เราก็จะมีต้นไม้ของพ่อมาร่วมตี้ด้วยนะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ บอกเลยว่าตี้นี้นัวแน่นอนนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ อายาวีก็
อย่างน้อยก็มีช็อตหนึ่งที่
ไม่ใช่ต้องพูด
ต้นไม้ ป่าแล้วกัน
เดี๋ยวเอ็กคิวหาย
อะยังไง
ดาเมจ
อย่าอะไรคิดว่าเอาวิ่งไปหลายพี่อย่างเงี้ย
<laughs>
แต่พี่ต้องช่วยต้นไม้ฟาร์มนะมันไม่ได้ฟาร์มไม้ขนาดนั้น
อืมยังไงก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืมก็คง
ไอ้เหี้ยช็อตช็อต
อายะ
เป็นไง
ช็อตฟอเรนไม่
อายะ
เพราะว่าอย่างน้อยซูเปอร์แมนอ่ะเล่นสาย
ใส่
damage มันยังพอมี damage ได้ไปล้วงอะไรได้ซุปมันแทงมาแล้วแบบ damage มันขาดขาดแต่ปัญหาก็คือ object นี่แหละเราตี object ยากตัวเราอะ
ถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นซุปเป็นพวกแบบฟอเรนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
เจอฟอร์เรนเจออย่างเจอหมดอะ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วโอ้โห
โอเค โอ้โหฮายาเตะ
เต็มให้
โอ้โห ไหวไหว นี่เราต้องใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ รอรอ
เฮเลน
ตัว
เจอ
เฮเลนอะไร
เจอแล้วเตะก้านคอ
มันมอง
โอ้
อ่ะช่วยป่าเร็ว
เฮเลนเอาฮิวนะเปิดเปิดเฮเลนก็ได้นะมันไม่มีสิ่ง
เฮ้ยเออน่าเล่นอย่างนี้ว่ะแบบว่ามาดักกลางอะแล้วก็รอไถแม่งเลยแล้วก็ไปดักไปดักซุ่มสักเลนอ่ะดักซุ่มกันสี่ตัวแล้วก็รอไถอะไรแบบนั้นอ่ะ
แล้วทำไมไฮ
อันนี้คือเสียงคอ เสียงคอมีทุกคนในคลิปเลยนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวตัดแล้ว
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด เฮ้ยมันเวทบัฟไอ้นี่รู้มาก
วะ
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
ตามไป
เฮ้ยหลุดเดียวหลุดเดียว
เอาเดี๋ยว
เอาดิ
อ้าวมี มีคนรออยู่ มีคนรออยู่
ไอ้ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์มา
มาผมมา ได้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 
แล้วจังหวะนี้มีไฟตบไปบ้องหูเพน เอาบัฟคืน
ต่อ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 
เฮเลน เฮเลนเฮเลน
ต่อต่อ
เฮเลน
เยอะ เยอะ เยอะแล้ว
เอามึงใส่กู
เอายังไง ยังไง มีวิกอยู่มีวิกอยู่
โอ้โหพลิกหนีเจริญ
นี่
เนี่ย
คุมแล้ว คุมแล้ว อันนี้ คุมแล้ว
ยังจะเดินกลับ
สโลให้
โอ้ยเหี้ยไอ้ไอ้
โดนยก โดนยก โดนยก
แขนสั้นแขนสั้น
มันเอาฮายาไปออฟบอก
อืม
โหแม่งแม่งแคนโปรซุปอ่ะ
วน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 
แม่งแคนโปรซุปอ่ะ
เหี้ยไอ้ชิบหายอัพ
มีออบเจกต์เกิดแล้วอ่ะ
ไม่น่าสู้ไหวนะ
รอ รอแล้วสี่ก่อนก็ได้
ผมต้องหาฟัง
ได้ป่าวะ
มังกรได้ป่าวะเฮ้ยแต่ข้างล่างก็มันยังอยู่เลยอ่ะโอ้โหครบเลยอ่ะอยู่ของครบเลยอ่ะเอาไหวปะ
เทมาเทมาข้างหลังนะ
ไงไถ ไถสองสวย นี่ไง ไถ ไถ ไถสามต่อ ไถสามต่อ ไถสามต่อ
<laughs>
เหี้ยโคตรสวยเลยอะตะเกีย
อืม
ได้ละได้ละ
ถ้าผม
ต้องมีฟิก
อย่างนี้อย่างนี้มังกรได้ละ
ผมลืมเอาติ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เราไถจากยุงพงยาแม่งไป
ใช่ใช่ถ่ายไปยันหน้าป้อมอ่ะ มาดีเพมึงโดดมาดีโดนนะมึงโดนนะบอกก่อน
โดน
เออ
โดนลุมซีซีอ่ะ ถ้าแบบถ่ายพร้อมกันมันจะ
ได้เลย
ไม่ค่อยไปไกลเท่าไหร่
เกมนี้ได้ สวยเลยอะกำลังไปได้สวย
เกมนี้ส่งมาดีอยู่
ฆ่ามันตายเยอะอะกินมันข้าวฆ่ามันตายเยอะ
มันมัน เนี่ยมันมันมันเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะเป็นอะไรนะ
เอาพี่
อะไรวะ มันเป็นเฮเลนด้วยแหละมันก็เลยแบบได้อยู่
ไงครับยังไงครับยังไงครับยังไงครับ
แต่ผมจะลำบากตรงที่ผมสู้ผมรับเลนไม่ไหวเพราะว่า
อติก่อนปุ๊บ ฮายาตบกลับ สวยสวย
ไอ้เหี้ย
ต้องเดินเฮ้ยเวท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 
เฮ้ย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 
ไปแล้วไปแล้วเออเฮ้ยเฮ้ย มันเอาเพื่อนเรามันเอาเพื่อนเรามันหนีเลยดูดิ
เอาเอาเลย
อะไรเอาเอาฟ้าแม่งเอาไดเอาเลสแม่งเลย
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยแต่มันน่าจะเอาเลสนะ
ไปอยู่ไปอยู่ตีวันการอยู่ไป
น่าจะเอาเลส
ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮลมี
อยู่
ถูกมันเอาเลสไปแล้ว
เฮเลนมันติดแล้ว
เฮ้ยปิดได้ปะมาแล้วมาแล้ว
เอาเลย
ซูเปอร์ฮีโร่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไถปั๊บ ไถต่อ แล้วจังหวะนี้ ตบบ้องหู ไถเข้ามุม มีล้างมีล้างมีล้าง
อืมสวยได้ปะ รอบอีกรอบได้ปะ เดี๋ยวหาจังหวะอีกรอบเดี๋ยวได้รอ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 
อ่าโอเคมีวิกมีวิกมีวิก
ผมไม่ปิกนะ
กดวิกให้
โอ้ยชี้หาย
กดวิกให้แล้ว กดวิกให้แล้วสวย
ตาย
เฮ้ยกดล้างไม่ทัน เออใจเย็นน้อง
แต่กลางแตกพี่
สวย แหลกล่างแหลกล่าง เออเฮเลนว่าไงเฮ้ยเฮ้ยโดนนะโดนนะเฮ้ยโดนนะเฮ้ย
โอเคมันตีป้อมสดเหรอ เห็นมันตีป้อมสด อันนี้อันนี้คือให้ใครไทยก่อน
ทำไมกูจนจังวะ เฮ้ย ทำไมกูจนจัง
ใครเปิดก่อนก็ได้นะเปิดก่อนตามหมด
อืม
เมียตีนะเมียตีนะ
แต่ไอตัวเนี้ยตัวเนี้ย
แข็งดี
โอ้โหฟิก
โอ้ยฟิกดีเลยว่ะ เทนโดดมาจังหวะนี้ยังไง
หายหนึ่งหาย
ช้อนเทนมากดแข็ง
ตบตบ
ตบบ้องหูไถสอง
ตับหมด
โอ้โห
อุ้ยสวย
หายหมด
สวยมาก
สวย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 
หาย
ไปปุ๊บ เอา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 หายาหายาเอาไงเฮ้ยหายา
เฮ้ย นี่
เรียบร้อย
เปล่า
<laughs>
เจอลมหายใจสุดครู
คอนต้องเข้า
ใช่ปะมันมันเป็นลมหายใจปะ
ใช่ใช่
ใช่
เมื่อกี้พวกจะพวกจะไปยกแค่เพนอ่ะมันไปโดนแล้วนะ
ใช่
ส่งคอนฟุตตี้
ขอขอช่วยเรา
มีล้าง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 เอากลางก่อนก็ได้นะเอาป้อมกลางอะ
เฮ้ย เฮ้ยการีซี
อุ้ยมันเอาแรด
ไม่มีถ่ายสี่วิ
ไอเพนนี่ตาถึง
อุ้ยแล้วรอรอ
มีวิกมีวิกมีวิกนะมีวิกนะเอาป่ะเอาป่ะ
เอาไป
วิวิหนึ่งวิหนึ่งหนึ่ง
เอาไปพี่เฮ้ยเอาได้ปะเอาได้ปะ
ผมไม่ทัน
ไปไป
ขอกลับไปก่อนแล้วกันกลับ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 ได้ปะกลับไปได้ปะโอ้ไม่
โอเคโอเคโอเค
ทีเดียว
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
วัยรุ่นไฟร้อน
เฮ้ยล้าง
ไอ้เหี้ยต้อง
วัยรุ่นใจร้อน
มันล้างแล้วมันล้างแล้ว เคเคไม่เป็นไรอย่างน้อยมันล้าง
คน ขอฟาร์มก่อนได้ไหมไม่ตังเลย
บอกกันยับอะเกมเนี้ย
ไม่ได้ฟาร์มเลยจนสุด
ให้ฟังก่อนให้ฟังก่อนผ่าจนสุด
นี่นี่นี่เว็บบนเว็บบนเว็บบน
เป่า โอ้ยไปหมดไปหมดไปหมดรวยรวยรวย
ลิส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  แผน family แผน family แผน family
เดี๋ยวช็อต
โอเค
เดินห้าพาเย็น
ช็อตถ่ายฟ้าฟ้าต้องมาช็อตถ่ายฟ้าฟ้าต้องมา
<laughs> เดินห้าพาเย็น เอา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 
เอ้ยรอด้วยรอด้วยนี่นี่แต่แค่แค่เสร็จแล้ว
โอ้โหกว่าจะฟาร์มเสร็จ
นะฮะจ
โอ้โหมามันั
งหวะนี้ flicker
ยิงอยู่กลุ่มอย่างเงี้ย ฟิกฟิกมีฟิกไหม
ฟิกไถ่ไหน
มี
พร้อมนะพร้อมพร้อมนะพร้อมนะ
มีรางไหมมีรางไหม
ช้อนมาน้องช้อนมาช้อนมาช้อนมา
โอ้โหโดนขัดกลางอากาศอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้โปรซุปเปิดให้โปรซุปเปิด
ระวังมีราง มีราง
ผมเปิดเอง
เออสวย
อ่าอะไรเดียว
สวยสวย กดบิ๊กให้น้อง
เฮ้ย
เออเออถ่ายดีถ่ายดี
โคตร
เหรอ ไถ
เออเออถ่ายสองทีถ่ายสองที
ไถ เอา
<laughs> ถ่ายไปถ่ายกลับ
โบ
วิ่งทีนึงไถเอาเว้ย
เออ
ได้ไม่ได้
แย่แล้ววิ่ง
เอาเฮ้ยพี่ว่าไม่ใช่แล้วอ่ะพี่ว่าไม่ใช่ละ
ที่หมด
เดี๋ยวเราตัดเลือดแป๊บกำลังขึ้น เอา dark แน่เลยว่ะตรงนี้น่าจะเอา
เออมันเอาไปเลย
dark อ่ะนั่นไงกูว่าละ
ไม่มี
โอ้ยคิกซี่ครึ่งหลอดอ่ะ อ้าวอ้าวอุ้ยครึ่งหลอด
กันมัน
เว้ย
เอาสุดเป้าสุดเป้ามีวิกนะ
ใจเย็น
นี่ปิดหน้าปิดหลังใคร เรียบร้อย
มันน่าจะมีรางนะ
อันนี้ซุปรุน damage ใช่ปะ
ใช่ใช่จอร้อยจอร้อย
เป็นเท damage
แรงจัด
เป่าทีก็เป็นลม
มาแล้วตัดเลือดมาแล้วนะไฟนี้บอกเลยนัว
มีฟิกมีฟิกมีฟิก
เล่นได้
โอ้ยโดนยก
รางนะไม่มีราง
มีล้างนะมีล้างนะ
โอ้ยมันเป่าคีบหาย
เพนให้เพนให้
ไงใครเปิดใครเปิดช็อตนี้ใครเปิด แล้วโปรซุปเข้าไปแล้วจังหวะนี้พี่มีวิกน้อง
ไปแล้ว
โอ้โห
สวย เฮ้ยป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลางไอ้เหี้ยป้อมแตกหันวะ
โอ้ยแล้วบ้านจะแตกแล้ว
เฮ้ยโดนไล่
เอาเชียแล้วเชียแล้วเชียแล้ว
เฮ้ย
ไม่ทัน
เหี้ยวัวแต่ไฟ
โอ้
โอ
โย
้
ถ่ายยับ
เออ
ใช่หมายถึงมันถ่ายบ้านเรายับ
ขาดใจไหมขาดใจอยากชนะไหม
อาใจวะไอ้เหี้ยตาที่แล้วก็แพ้ตานี้ก็แพ้
ไป
เพราะที่เดิมเนี่ยให้คาใจเลย
ที่เดิม
ประมาณ
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มาตีเดิมมา
มาไม่ใช่แค่ด้วยบลากักฮ่าฮ่า
ไม่ได้ยึดตัวแก้เราไหมอะ
ทีม
ไอ้แค่ถ้าหยิบตัวแก้มา
แก้ ไม่แก้เราก็ต้องแก้คืนอ่ะ
เอ้า
เพนอีกอะ
เฮ้ย
เดิมเลยเหรอ่ะ
นี่ดีแล้วมันไม่หยิบเฟอร์เรน
จะมาเอาโอเมก้ามา
นี่มันไม่ต้องเล่นไฮเตะออฟเลน
แล้วผมเอาเลนผมก็เจอผมเอาเลนผมก็เจอแครี่ดีนะ
โอ้
เออมือ
แล้วชิลเลยเจอไฮเตะออฟเลน
มันหลอยบ้านเราเราต้องเล็งมันเป็นพิเศษ
เอา
แต่เราต้องจัดการ
นี่น่าจะ
เดี๋ยวต้องช่วยนี่
ตำแหน่งลงตัว
ต้องช่วยต้องช่วยนี่ป่าก่อน
แม่งเปิดเรามาก่อนเลยดูดิ
ก็เมื่อกี้มันชนะเราอะ
เออชนะชนะแล้วชนะแล้วแอคไง
แชท ป้อมเนี่ย มันตีเลสป่าวะ
<laughs> เอาขวาเอาขวา
เด็กดิ เฮ้ยมันตีเลสอยู่มันตีเลสอยู่
เฮ้ยแม่งเวทว่ะแม่งเวทว่ะ
มันจะเวททุกตาเลยมั้ง
ออกแล้วออกแล้ว
เอ
นี่เอาสุดเอาสุด
อมันมีคนหลงมีคนหลง
เฮ้ยเล่นได้เล่นได้พี่
ได้นะได้นะเออติดติดตีแพงตีกำแพง
มา
โดนดิโดนดิโดนดิ
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง
โดนดิ
โอ้ยอ้าวชิบหาย
แต่บนนี่ปัญหาจะเจอแวน
หนักสุดแล้วน่ะ <laughs> เทนเจแวร์หนักสุดละ
ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเดี๋ยวขึ้นไปเติมไม่ต้องห่วง
ก็พอผมก็พอไหวอยู่แหละถ้ามันไม่มาเราไม่กล้า โบ๊ะตบอ่าโดนตัน ไถนี่หนึ่งไถ
หายไปหนึ่งที
เก็บเองว่ะ
ผมว่าต้องหาแบบหาช็อตแบบดักพุ่มแล้วก็รอไถมัน
ได้ได้
แบบนั้นน่าจะ work อยู่
เฮ้ย
เลือดเอ ไม่ทัน
มีวีคอยู่ วีคให้ จังหวะนี้ไถ
เฮ้ยได้สวย
ตบ
อ้าวโห
เอ้า
ไถ
ถ่ายคนละทิศคนละทาง
มาทาง
ไปคนละทิศเลย
เดี๋ยวรอนะรอนะรอ
ไม่โกไม่กล้า
เริ่มมี
อันตีหกวิ
ใจเย็น
ผมฟาร์มยาวนะผมฟาร์มยาวนะ
จัดไป
ไปกลางกลาง
แล้วจังหวะนี้
ผมมีผมมี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
แวน ไม่ขาดวะ ซ้ำซ้ำเรียบร้อย
ไม่ได้ขยับ
เตะไปหนึ่งแปลงร่างเป็นหมา แปลงร่างเป็นคน คนหรือหมา เรียบร้อย
โดย
โอเมก้าจะปั่น นี่นี่
โอ้
มันปั่นแล้วไถมันปั่นแล้วไถ
งานเองก็ ดี
ลุมซีซี
ก็ปั่นดี ปั่นได้ปั่นไปเอ้ยเอ้ยเพนไป
เพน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 เอ้ยเพนโดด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  มันมันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้ว
ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่
ตานี้ไหวชิวตาที่แล้วก็ไหวชิวนะแต่ลืม
ยืมกันบ้าน
ไม่ได้ดู
ลืมนะลืมลืมไปนิดนึงบวกเพลินหน่อย
แล้วฮายามันมาขัด หดกลับเลย
เออเออช้อนออกมาจากป้อมลิเลียฟิกนะ
นี่ไง ลงโม่ตอนตีด้วย
มีวิกมีวิกมีวิก
โอ้ยขัดรัวจะ
ไม่รอดแล้วอย่างนี้
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยที่นี่ขัดตลอดเลย
โอ้ ยโอเมก้า
มามาดิมา
มาดิมาดิ
โอ้โหแล้ว
มาดิมาดิพยายามพยายาม
มาแล้วบริฟายแล้ว
ลำเมา
ทำแล้วพูริฟายแล้ว เฮ้ยไม่จะเวทแล้วว่ะยังไงครับ
เฮ้ย
มีฟิกเกอร์นะมีฟิกเกอร์นะ
จังหวะนี้ เมียนติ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 
ฟิกเกอร์นะ
เล่นได้พี่
ติแล้วถอยไปเรียบร้อย
ไม่จะรู้ว่า
เราเอา object หน่อยไหมถ้า
ลง
late game แม่ง จะเล่นยากอะดิ late game แม่งเอาเราสุดอะฮายาเตะ
บน
โอ้โหแล้วเราเอารองเท้านี่มาเลยเหรอรองเท้าตีไว้
ได้
ฟาไว
เกมค่อยเปลี่ยน
กองหน้า กองหน้าเราถึกขนาดนี้
แต่ ได้นะ
เมียนติเมียนติเมียนติ
ต่อ
หลังเข้าหลังเข้า
มีวีค
แต่วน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 นักเข้าอ่ะ
กำลังไปพี่
สี่ตัวนะตรงเนี้ย
มาดิก็มามึงก็มา
รับให้อยู่ต้นไม้รับให้อยู่ต้นไม้รับให้อยู่กดวีคให้แล้ว หูยหนาจัดต้นไม้หนาจัด ดูเอาไม่ลงเอาไม่ลงแล้วแวนอุ้ยสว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 ยจัดสวย
โอ้ยสวยจังเลย
เฮ้ย
จัด
ไปกลางอะไปกลางได้
พวกคอมโบอะซุปไถ่มาให้ตบ
ไปด้วย
ได้กลางอะได้กลางอะ
ๆเขาไม่พิมพ์อะไรมาแล้วอะ
โอ้โห แต่มาดิมา
เริ่มไหมเริ่มไหม
มาใกล้ๆมาเอาฟ้าแล้วเฮ้ยทำไมมาเดี๋ยวแม่งได้บัฟตลอดเลยวะทำไมกูไม่ได้ ของคนที่ต้องใช้อยู่
เพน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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้ามา
เข้ามาดิเข้ามา
มันห่วง buff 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 มันจะเอามันจะเอา
ว่ะ
และเรารอแล้วในวันนี้ อติปุ๊บ มับปุ๊บมับเรียบร้อย
ได้อยู่
อาญาได้คิว แล้วเออสวยสวย
เอออันนี้ มีแต่เล่นเลย
กลางได้กลางได้กลางได้
เยี่ยคนรั่วจัดเลย
ฉีดนะฉีดฉีดเรื่อยๆฉีดเรื่อยๆอุ้ยไม่โดน โดน
ยังไง
ร่วงนะ
ยังไง ยังไง ยังไงมีอติมีวีค ถ่ายมาปุ๊บ
เฮ้ยดีดี
เอาดิเอาดิเอาดิไอ้ไอ้
สวยสวยสวย วีคแล้ว แวนเอ้ยปั๊ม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 
เหี้ย
เอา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 เพนเพนเพน
เพนไม่หิวซุปเพนไม่หิวซุป
หายาจะลำว่ะหายาจะลำว่ะมึงกล้าลำปะล่ะ มึงกล้าลำเปล่า
เอามี มีถ่ายอยู่มีถ่ายอยู่
อายาบวกเลย
มีถ่ายอยู่เอาดิ
อุ้ย
เมียนติเมียนติ เมียนติยังไงจังหวะนี้
โอ้ ไปแล้ว
อติแล้ว แล้วต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตบกับหลัง สวย
ฮ่าฮ่า
มาว่าตอนนี้ตอนนี้มันจัด
โอ้ยเกมนี้
ตอนนี้ได้คลิปตอนนี้ได้คลิป
ออบเจกต์เกิดออบเจกต์เกิดอย่าให้ขาดอย่าให้ขาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนหลงมีคนหลงมีคนหลง
อ้าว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 มองหูเรียบร้อย
มีคนหลงมีคนหลงมีคนหลง มาเอาดักดักเอ้ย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 ข้างล่างข้างล่างมีคนหลงมีคนหลง
สองสองว่าสองว่ามีฟิกปะ
มีคนมัน ไม่มีไม่มี ยังไงสี่สิบวิ
อติห้าวิอ่ะหายาตัวเดียวปิดได้เหรอ
อ่ะ
พยายามไม่
ตายมึงตาย
ไหวแล้ว
เอาเลยมาเอาเลยมาเอาเลยมา
ตายตาย
โอ้โห
เฮ้ยเอ้ยกลางกลางยังไงกลางกลางเอ้ยกลางกลางโอ้โหกลาง
เฮ้ยเฮ้ย
กลาง อยู่อยู่
ยังไงยังไงข้างหลัง
คน
สุบได้สองสุบได้สอง
ไอ้เหี้ย แต่ละคนแม่งบ้าบวกจัดเลย บอกจะเอา object ไม่ได้แล้ว
จะเอาบาแหลกอะจะเอาบาแหลกอะ
เฮ้ยมาให้ถ่าย ออกมาให้ถ่ายมั้งโอ้กดไลค์
เฮ้ยมันล้างมาแล้วมันล้างแล้ว
เพนตัวมาดีเพนตีป้อมให้ตีป้อมให้อยู่ ตีป้อมให้อยู่
เฮ้ยพี่ไก่
ตีป้อมให้อยู่ตีป้อมให้อยู่
โอ้ยโดนบอมยิงตาย
อืม
เฮ้ยมันไปไหนวะป่าไปแล้วมันมันออกวะ
เดี๋ยวเด็ก
อืม
โอ้โหจริง
มันมันไม่เลยละ
เฮ้ยมันยืน รอรอ
เอ้ยเอ้ยไถถามไถ
มันผิดว่ะอุ้ยสวยสวยสวย
เฮียโอ้โห
สวย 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 เอาดิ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 
นี่มันคอมโบไถ
ถ่าย
เอาดิ
ถ่ายกันอยู่สองคน
เอาดิ
อยู่
ไถกันอยู่สัก
มาอยู่มาอยู่
โอ้โหแต่เลือดเราไม่ค่อยโอ้พยาลับพยาลับ
เฮ้ย
โอ้
พยาลับ
ยเหี้ยตายฮะ
โอ้ยตายหมดแก๊งไถ
อ่า
เพียงอยู่ เพียงอยู่เอออย่าทิ้งกูอย่า
นั่น
รับรับ
ทิ้งกู
เร็วเร็ว
สวนสวน
ทำไมเทแรงจัง
รุนรับเปล่าอันนี้รุนรับเปล่า
ดับเลือดมา
มาแล้วมาแล้วสับไป
เฮ้ยหลุดหลุดเกมหลุดเกมหลุดกำลังเข้าอยู่วันหนึ่งรอด้วยเกมหลุด
เรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เทนข้างอยู่ตอนนี้เทนข้างอยู่
เกมได้ถือว่าไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบจบนะอย่าเพิ่งรีบจบนะวันหนึ่งรอแป๊บนึงแป๊บเดียวเท่านั้น
โอ้โห
สอง
ฮายาเตะเกี่ยวไงอะ
บนสอง บนสองพี่
เกี่ยวได้ปะเกี่ยวไม่ได้
อะไรอะไรอะไร อย่าเพิ่งจบนะอย่าเพิ่งจบนะ
พี่เมียนติแล้วพี่เมียนติ ไป
กำลังเข้าอยู่
เฮ้ย
มาเลยอุ้ย
เยอะยังไงน้อง
มีบิ๊กอยู่มีบิ๊กอยู่อย่าไปกลัว
โอ้ไม่ยุ่งเลยมันวิ่งหนีหมดเลยอ่ะโอ้ยไม่ได้เล่นกับเขาเลย
มาแล้ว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 เราด้วยเราด้วยเราด้วยมาแล้วมาแล้วเกมหลุดเกมหลุด
อุ้ยจบ
มีวิกมีวิกมีวิก
กลับบ้านดีกว่า
มามาแล้วมาแล้วมาแล้วเราด้วยเราด้วยเราด้วย
โอเคโอเค
อย่ามาแล้วไอ้น้อง
เดี๋ยวลอง combo กับซุปเปอร์ซิ
มาแล้ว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 
เฮ้ย
โอ้โหกูกูไม่ได้ตบเลย
ไง ดีแล้ว
เฮ้ย
โอ้โอเมก้าแม่งไล่วะ
ได้นะได้นะ
ยังไง ยังไง ยังไงฮะ ยังไงฮะ
ยังไงเฮ้ยเดี๋ยว
มีฟิกไหมไม่ฟิกนะฟิกฟิกฟิกมีมีฟิกมีนะ
นี่
โลอะ ยังไง
โอ้ยสโลเกินพี่
พร้อมพร้อมฟิกนะตอนนี้
เฮ้ย
มีวิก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 
ตะกันหน่อยพี่
แล้วไม่โดนอยู่คนเดียว
ไปก่อน ไปก่อนดีกว่า
เฮ้ยฮายาฮายามันจะเริ่มฟื้นแล้วอ่ะ
กลายเป็นปุ๋ยไป
เฮ้ยได้บูได้บูได้บู
เฮ้ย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 แล้วคือกูติดหินติดหิน
เสร็จกู เอาชิบหายแล้ว
โว้ย
ไปไปไปโปรซุปไป
ตบต บ
go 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 สู่ความเมืองว้าง
นี่ไง
สู่ความเมืองว้าง
ตบตบ เออ ชีด
สวยอย่าเพิ่งจบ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 
สวย โอ้ย เออตายน้องตายเลยตายเลยตายเลย
อะไร
เกือบเกือบ
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบมีฟิกนะมีฟิกฟิกนะฟิกมีนะ
จะเป็นการ เออ
ถ่ายมังกรนะถ่ายมังกรนะ
ฟิกมีนะฟิกมีนะ
ผมว่าต้องหาหาพุ่มดักอ่ะแล้วคอรอคนหลงมา
แต่ว่าถ่ายต่อต่อกันเลยเหรอ
เออเนี่ยพุ่มนี้ก็ได้มั้งเนี่ยแล้วก็รอคนรอคนหลงมาแล้วก็ถ่ายถ่าย
เอาดิเอาดิเอาดิ
พรุ่งนี้
สักพุ่มอ่ะสักพุ่มอ่ะมันจะตายก่อนวะ
ว่าพรุ่งนี้
ตาย
ว่าพรุ่งนี้มันเช็คอะว่าพรุ่งนี้มันเช็ค
เฮ้ยได้นะมีมีฟิกอยู่นะแป๊บนึงขอรอขอรอ skill หนึ่งก่อน โอเคพร้อมแล้วพร้อม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อุ้ยสวย อย่างนี้
อือหือหือ
อย่างนี้โอกาสรอดยาก
เนียนเนียนเนีย
โอกาสรอดยาก โอกาสรอดยากแต่หายาฟรีแต่หายาฟรี
โอ้ยโมดิฟาย
อุ้ย
โอ้โหโดนดีนะกูออกก่อสะท้อนอ่ะ
อืมโอเค ได้อยู่
ดีนะออกสะท้อนอ่ะ ไม่ออกสะท้อนนู่นนะ
นั่นเลย
ออกสะท้อนสองคนอ่ะ
จบเลยป่ะจบเลยป่ะ
เฮ้ยยัง
ดูเลยปะ
เฮ้ยยัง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 สิบสามนาทีเอง
โอ
สิบสี่
ปล่อย
เคโอเค
แล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอเค
สิบห้าแล้วพี่
เอาเคลียร์คลิปไว้
เช้าจะเกิด สายโย
อันนี้
เออเอาดิเออเอาเอาเอา
ตั้งถามไหม
สายโย
ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
เออเอาเข้าไป
ถ่ายถ่าย
รับ อ้าวตายละ
เฮียคนรั่ว
ชีโม
มันไม่ได้มีแบบ combo เต็มๆนาทีเลยว่ะมันอาจจะตายก่อนบอกโอเมก้าเดินมาโง่ๆได้ปะอยากลอง combo
ไม่มีฟิกนะต้องรออีกสักห้าสิบวิแต่ถ้ามีก็เปิดเลย
น่าจะมีทาง
เฮ้ย
นี่ไงเรียบร้อย
โอ้โห
เรียบร้อย
<laughs> เนี่ยยา legendary ละอายาเอติยี่สิบหกอ่ะ
แบบนี้รอดยาก อันนี้รอดยากฮะ
เออ เป็นงั้น
เอ้ยเอ้ยปล่อยปล่อยอยู่นะ
เฮ้ยไทยไทยไทยเฮ้ยโอ้ย
ตายได้ได้
ไอ้ถอยถอย
โดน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  โดน
เออเฮ้ยเพน
เอ้ยปล่อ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 ยไม่
โอ้ยมันไปตัดชีฟ
อุ้ยเพนมันไม่ยอมว่ะเพนไม่ยอมว่ะ
คิดปล่อยไม่คิดไป มาดิ มาให้หมดเลยวะ มีมีฟิกนะฟิกนะมีฟิกนะแต่เราขอขอ skill หนึ่งก่อน
หลังนะหลัง
มีอันติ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 
แล้วมีนะมีนะพร้อมนะพร้อมนะ
ไม่อยู่หลังสุดเลยดูดิ
โอ้โห
รอเอเลียตายก่อนเลย
ลีเลียไป
เอเลียไม่ได้เล่น
รอดยากรอดยาก
ไถ
โอ้ต่างคนต่างไทย
ไถสงัด
เฮ้ยเราปล่อยไหมปล่อยเอ้ยตรงกลางเฮ้ยปล่อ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 ยไม่กี่คลิปไว้ เฮ้ยแต่กลางเคลียร์เคลียร์เคลียร์กลางเคลียร์ก่อน
เราก็ตัดกลาง มันก็ตัดกลางเรา
เฮียมัน
เอานาวิ
จะซ้ำรอยวะเนี่ย
เออตอนนี้
เอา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 นี่นี่นี่เอาเพียนแข็งเพียนแข็งถ่ายไปหนึ่ง
ค่อยมันเลย
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ยไม่ทันที่เข้าเลย
เหมือนแบบเอาแม่งมาทรมานคืนอะ ในจังหวะนี้
เราปล่อยแล้วเฮ้ยถอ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 ยหลักมัน รอไปรอรอไปรอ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 ไปนึง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
สวยสวย ถอยถอย
เฮเตะเฮเตะลำ
เฮ้ยขอโทษ
หายาแม่งลำไม่เข้าเลยเรียบร้อย
โอ้ เรื่องจับสะท้อน เฮ้ยกีตีบ้าในกีตีบ้า
เฮ้ยปล่อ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 ย
มาเนวเต้นมาเนวเต้น
โอ้ จะแพ้เลย
อ้าวยอมแพ้ละยอมละ
เลย
เรียบเลยเรียบร้อย
โอเคไปกินละ
โอ้โหที่คนหนุกเลย
โอ้โหสนุกจริง โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับตีนี้แบบโคตรมันโคตรนัว
อย่าลืมต้นไม้พ่อด้วย ไปดูเดี๋ยวอย่าไปทำเหมือนกัน
สวยๆอันนี้ได้เล่นทุกคน
เฮ้ยแต่ว่า